สวัสดีคนวันพฤหัสบดีค่ะ ดวงรายสัปดาห์ สิบหกถึงยี่สิบสาม เดือน <coughs> พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก คนวันพฤหัสบดีดวงดีขึ้นกว่าสัปดาห์ก่อนๆมาก มันเหมือนเป็นจังหวะที่พ้นเคราะห์พ้นทุกข์พ้นโศก อาจารย์ก็จะบอกตรงๆว่า ดวงแฮปปี้มีความสุขขึ้น กดไลค์กดแชร์ได้เลยใครจะติดต่ออาจารย์ แนะนำให้ทักมาที่เพจ Facebook เพราะมันจะง่ายกว่าทักแชทผ่าน TikTok นะ ย้ำ ไพ่พระมหาจักรพรรดิกล้าคิดกล้าตัดสินใจกล้าได้กล้าเสียกล้าลงมือทำ บางคนอยากลาออกมาเป็นเจ้าของธุรกิจกิจการ บางคนอยากไปเมืองนอกเมืองนา บางคนอยากเป็นเจ้าคนนายคน สอบราชการได้ สอบราชการติด ไปเมืองนอกก็ดี เป็นเจ้าของกิจการก็ดี ธุรกิจการค้าประสบความสำเร็จเจริญรุ่งเรือง ลูกน้องบริวารให้คำ ให้คำ ให้ความร่วมมือดี คู่หุ้นส่วนธุรกิจชนแก้วกันเฉลิมฉลองยินดี เพราะฉะนั้นการจบการเคลียร์การสะสาง The Death สัญลักษณ์ของไพ่เหมือนตายแล้วเกิดใหม่การโกงความตาย เหมือนจะไม่รอดแต่ก็รอด ช่วงนี้การเปลี่ยนงานชัดเจน การเปลี่ยนแปลงชัดเจน ดังนั้นเคลียร์และจบปัญหาเรื่องเก่าๆ แล้วเรามาเริ่มต้นกันใหม่ ชีวิตใหม่งานใหม่โอกาสใหม่ๆ ความรักที่เป็นปัญหาอะไรที่เรื้อรังค้างคา บางคนเลิก บางคนจบ บางคนหย่าแต่บางคนจบพร้อมเริ่มต้นใหม่ มีไพ่แต่งงาน มีไพ่การเฉลิมฉลอง เพราะฉะนั้นเนี่ย เคลียร์ปัญหาเก่าๆ แล้วเรามาเริ่มต้นกันใหม่นะที่รัก เรามาคืนดีกันนะ เรามาปรับความเข้าใจกันนะ คนที่งอนงอนง้องอกันไป บางทีช่วงเนี้ยตกลงปรงใจได้แต่งงาน คนที่โสดกินไปค่ะ เที่ยวไปค่ะ ใช้ชีวิตไปค่ะ สัญลักษณ์ของไพ่แบบนี้ คนโสดมีโอกาสได้เจอคู่จากงานสังสรรค์งานรื่นเริง บางคนได้เจอต่างชาติต่างภาษา บางคนได้เจอแฟนคู่ดีอุปถัมภ์ จะเป็นม่ายจะเป็นโสดสนิทไม่สำคัญ สิ่งสำคัญก็คือจบ เคลียร์ทุกอย่างอยู่ในใจแล้วพร้อมจะเริ่มต้นใหม่ ช่วงนี้จะมีงานมงคล จะมีข่าวดี จะมีการเฉลิมฉลองเลิศแล้วช่วงเนี้ยดวงนะ มีเรื่องที่ต้องเตือนแค่เรื่องของการผ่าตัด ปัญหาเนื้องอกซีสต์ผ่าตัดอุบัติเหตุ ไปทำบุญกับโรงพยาบาล ไปตรวจเลือด ไปเจาะเลือด ไปบริจาคเลือด หรือเอาตัวเองไปที่โรงพยาบาล เป็นการแก้เคล็ด เป็นการแก้เคราะห์ บางคนได้ทุกขลาภ ทุกขลาภมาจากไหน เงินเคลมประกัน เงินเยียวยา เงินชดเชย เงินฌาปนกิจ ผ่าตัดได้เงิน เยียวยาชดเชย หยุดงาน ป่วยเจ็บได้เงิน ทำประกันไว้หน่อยก็ดี อาชีพที่เกี่ยวกับการทำประกันช่วงนี้ก็ถือว่ารายได้เป็นกอบเป็นกำ ทำแล้วดี ทำเป็นอาชีพเสริมก็ได้ ช่วงนี้ อาจารย์ก็จะให้ท้าวเวสสุวรรณไว้สำหรับคนวันพฤหัสเอาไว้ป้องกันภัยต่างๆ แล้วก็เสริมอำนาจเสริมบารมี แล้วก็เสริมเรื่องของโชคลาภชุดละ สองร้อยสามสิบเก้า บาทส่งฟรีไปรษณีย์ อี เอ็ม เอส ทั่วประเทศไทยของอาจารย์ไม่มีเก็บปลายทางนะ ช่วงนี้ใครจะปิดหนี้ใครจะเคลียร์หนี้เคลียร์ได้เลยจบได้เลย เรื่องเงินเนี่ยอาจารย์มองว่าไม่มีปัญหาสบายสบายหมุนคล่องขึ้น ส่วนใครจะลงทุนทำอะไรเพิ่มก็กล้าคิดกล้าตัดสินใจแล้วก็กล้าได้กล้าเสียหน่อย ทำคนเดียวไม่ได้หาแนวร่วมเพื่อนฝูงนะ แต่มันจะมีเรื่องของสังคมเข้ามาเอะอะกินเอะอะเที่ยวเอะอะชนแก้ว ช่วงนี้ระวังนิดนึงเพราะว่ามันจะใช้ตังไปกับเพื่อนฝูงไปกับสังคมเยอะ อย่างอื่นอาจารย์มองว่าไม่มีอะไรน่ากลัวนะ ใครไปโรงพยาบาลบัตรใบนัดเลขบัตรคิวให้โชคให้ลาภเลขเด่นเลขมงคลก็คือเลขหนึ่ง สาม สี่ แล้วแต่ดวงใครดวงมันนะ อาจารย์ให้ไว้เป็นแนวทาง ขอพรรัชกาลที่ห้าเสริมดวงก็ได้ หรือใครอยากเอาท้าวเวสสุวรรณติดไว้บูชาก็ได้ แล้วอย่าลืมทำบุญกับโรงพยาบาล อยากทักแชทคุยกับอาจารย์ อยากติดต่ออะไรกับอาจารย์ จะเช่าวัตถุมงคลจะดูดวง ทักมาที่เพจ Facebook ส้มมะพยากรณ์นะคะ สวัสดีค่ะ